เคยลองนึกภาพตามกันเล่นๆไหมครับว่าถ้ามีเมืองลึกลับสักเมืองหนึ่ง ที่มันจะโผล่ขึ้นมาในม่านหมอก เมืองที่มีกฎเหล็กแค่ข้อเดียวเลยก็คือ ห้ามโกหกเด็ดขาด พอถ้าเผลอพูดโกหกออกไปแม้แต่คำเดียว ราคาที่ต้องจ่ายก็คือการติดอยู่ที่นั่นไปตลอดกาล วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของตำนานเมืองลับแลกันครับ เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นด้วยประโยคชวนขนลุกประโยคนี้แหละครับ แค่ฟังก็รู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่มันลึกลับแล้วใช่ไหมล่ะ และนี่คือจุดเริ่มต้นที่กำลังจะดึงเราทุกคน ให้เข้าไปสัมผัสกับความน่าสะพรึงกลัวของเมืองที่ชื่อว่าลับแล เอาละครับ ใน part แรกเนี่ย เราจะมาทำความรู้จักกับตำนานของเมืองแห่งสัจจะเมืองนี้กันก่อน รวมถึงกฎเหล็กสุดโหดของที่นี่ด้วย นี่แหละครับ คือกฎพื้นฐานที่น่ากลัวที่สุดของเมืองลับแล คือที่นี่นะ ความซื่อสัตย์ไม่ใช่แค่เรื่องของคุณธรรมความดีงามอะไรนะ แต่มันคือกฎของการเอาชีวิตรอดเลยล่ะ การพูดความจริงคือทางเดียวที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ แต่ถ้าเผลอโกหกออกไปแม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็เหมือนกับว่าเราได้ตีตั๋วเที่ยวเดียว สู่การถูกจองจำไปตลอดกาลเลย แล้วก็นี่คือคำเตือนที่คนเฒ่าคนแก่เขาเล่าสืบต่อกันมาแบบรุ่นสู่รุ่นเลยนะครับ มันยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึงความอันตรายของการเดินทางครั้งนี้แบบชัดๆเลย เหมือนเป็นการบอกเป็นนัยๆว่าเส้นทางนี้นะมีแต่ขาไปเท่านั้นนะ ส่วนขากลับนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะกลับหรือเปล่าอีกต่อไปแล้ว โอเค ต่อจากนี้เราจะไปติดตามการเดินทางของชายที่ชื่อว่าภูมิกันครับ คนที่จะพาเราดำดิ่งลงไปในม่านหมอกที่แสนจะลึกลับ และความระทึกขวัญกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ ลองนึกภาพตามนะครับ อยู่ดีๆ หมอกมันก็ลงจัดแบบหนาทึบไปหมด จนมองอะไรไม่เห็นเลย ตอนนั้นภูมิหลงทิศทางไปหมดแล้วครับ คือมองไม่เห็นทางข้างหน้าเลยแม้แต่นิดเดียว เหมือนกับถูกตัดขาดออกจากโลกที่เคยรู้จักโดยสิ้นเชิง แล้วความตึงเครียดมันก็เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆครับ เมื่อภูมิเริ่มได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังเดินตามหลังมา แต่ทุกครั้งที่เขาหันกลับไปดูนะ กลับไม่เจอใครเลยสักคน ไอเสียงฝีเท้าที่ไม่มีตัวตนนี่แหละ ที่มันสร้างความรู้สึกหวาดระแวงได้แบบสุดๆ และแล้วก็มีคำเตือนที่น่าขนลุกดังขึ้นมาครับ เป็นเสียงกระซิบที่หาที่มาไม่ได้ ลอยมาตามลมแล้วบอกให้ภูมิย้อนกลับไป มันไม่ใช่เสียงของคนคนเดียวนะครับ แต่เหมือนกับมีหลาย ๆ เสียงพูดพร้อม ๆ กัน ยิ่งทำให้รู้สึกถึงอาถรรพ์ที่มองไม่เห็นเข้าไปใหญ่เลย และภาพที่ภูมิเห็นต่อหน้านี่มันแบบเหนือจริงมากๆเลยครับ เขาเจอกับทางเข้าเมืองลับแลแล้ว มันคือประตูไม้บานหนึ่งที่ตั้งอยู่โดดๆกลางป่าเลยนะ ไม่มีรั้ว ไม่มีกำแพงอะไรทั้งนั้น และที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ประตูบานนั้นมันก็ค่อยเปิดออกเอง เหมือนกับกำลังเชื้อเชิญให้เขาเดินเข้าไป พอภูมิเดินผ่านประตูบานนั้นเข้าไปเท่านั้นแหละครับ เขาก็ต้องเจอกับบททดสอบต่างๆ ในเมืองที่ความจริงคือทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือบททดสอบด่านแรกของภูมิเลยครับ ลองนึกภาพหญิงชราคนหนึ่งที่แบบน่าขนลุกมากๆ รอยยิ้มของเธอไม่เคยหายไปจากใบหน้าเลย และดวงตาของเธอก็ไม่เคยกระพริบเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทุกคำถามที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ ของเธอน่ะ มันแฝงไว้ด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น เหมือนกับว่าทุกคำตอบของเขากำลังถูกตัดสินอยู่ และนี่คือคำพูดของหญิงชราคนนั้นครับ เป็นการยืนยันว่าภูมิผ่านบททดสอบแรกมาได้ด้วยความซื่อสัตย์ของเขาคำว่าความจริง ได้กลายเป็นเหมือนใบเบิกทางที่ทำให้เขาได้เข้าไปสำรวจเมืองนี้ต่อนั่นเอง แต่แล้วพอตกกลางคืน ความน่ากลัวมันก็คืบคลานเข้ามาอีกครั้งครับ ภูมิได้ยินเสียงขูดที่น่ากลัวมากๆ ดังมาจากใต้พื้นบ้าน เสียงกลุกกลุกกลุกที่ได้ยินเนี่ย มันเหมือนเป็นเสียงที่กำลังบอกใบ้ถึงชะตากรรมของคนเหล่านั้นที่ไม่ผ่านบททดสอบ ที่ตลาดของเมืองลับแล ภูมิก็ได้เจอกับระบบเศรษฐกิจที่แปลกประหลาดที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยครับ คือที่นี่เขาไม่ใช้เงินกันนะ แต่เขาใช้ความจริง เป็นเหมือนสกุลเงินแทน ยิ่งเราซื่อสัตย์มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งแลกของได้มากเท่านั้น เป็นที่ที่ความจริงมีค่ามากกว่าทองคำซะอีก และนี่คือผลลัพธ์ที่น่ากลัวสุดๆ ของการโกหกในเมืองลับแล ภูมิได้เห็นกับตาตัวเองเลยครับ ตอนที่มีผู้ชายคนหนึ่งพยายามจะโกหกเพื่อหวังจะได้ของเพิ่ม แล้วทันใดนั้นเอง ร่างของเขาก็ค่อยๆพร่าเลือน แล้วก็สลายหายวับไปกับตาเลย มันเป็นภาพที่แสดงให้เห็นชัดๆเลยว่า ที่นี่ไม่มีที่ว่างสำหรับคนหลอกลวง เอาละเรามาถึงจุดที่จะเปิดเผยบทลงโทษขั้นสูงสุดสำหรับความไม่ซื่อสัตย์ในเมืองนี้กันแล้วครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นระหว่างพิธีกรรมต้องห้าม ที่คนนอกไม่ควรจะได้เห็น บรรยากาศของพิธีกรรมลับเนี่ยมันเต็มไปด้วยความน่าเกรงขามมากเลยครับ เสียงสวดของชาวบ้านที่ดังประสานกันเป็นจังหวะเนี่ยมันสร้างความรู้สึกเหมือนกับว่า พวกเขากำลังทำพิธีเรียกอะไรบางอย่างออกมา และสิ่งที่ถูกเรียกออกมาก็คือภาพที่สยดสยองที่สุดเลยครับ พวกมันคืออดีตชาวเมืองที่ครั้งหนึ่งเคยโกหก แล้วก็ถูกจองจำให้อยู่ในสภาพที่น่าสังเวชแบบนั้น เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจที่มีชีวิตที่คอยย้ำถึงราคาที่ต้องจ่ายสำหรับคำโกหก และแล้วก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องแล้วครับ ที่ภูมิจะต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบความจริงครั้งสุดท้าย ซึ่งความซื่อสัตย์ของเขากำลังจะถูกตัดสินชี้ขาด นี่คือคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดที่ถูกโยนใส่หน้าภูมิเลยครับ เขาจะตอบแบบผิวเผินเหมือนที่ผ่านมาได้อีกต่อไปแล้ว เขาต้องเปิดเผยแรงจูงใจที่อยู่ลึกที่สุดของตัวเองออกมาให้หมด และภูมิก็เลือกที่จะพูดความจริงออกมาครับ เขาสารภาพถึงความตั้งใจที่เห็นแก่ตัวของตัวเองออกมาทั้งหมด ถึงแม้มันจะไม่ใช่เรื่องที่น่าภูมิใจเลยนะ แต่มันคือความจริง และคำสารภาพที่ซื่อตรงนี้แหละ ที่จะเป็นตัวตัดสินชะตากรรมของเขา แล้วในวินาทีที่เขาสารภาพความจริงออกมาหมดเปลือก ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเลยครับ เมืองทั้งเมืองเริ่มสลายหายไปในม่านหมอก เหมือนกับว่ามนต์สะกดมันได้คลายลงแล้ว และเปิดทางให้ภูมิได้เป็นอิสระ สิ่งที่ภูมินทร์นำกลับออกมาด้วย ไม่ใช่ชื่อเสียงที่เขาเคยต้องการนะครับ แต่เป็นบทเรียนราคาแพง แล้วก็คำเตือนที่เขาฝากไว้ถึงคนอื่นๆ ที่อาจจะคิดอยากตามรอยตำนานนี้ ว่าสถานที่แห่งเนี้ยนะ มีไว้สำหรับผู้ที่มีใจบริสุทธิ์เท่านั้น แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงในคำถามที่กระตุ้นความคิดของเราแบบนี้แหละครับ มันทิ้งให้เราต้องกลับมาคิดว่า หรือบางทีอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างบนโลกใบนี้ ที่เราไม่ควรก้าวล่วงเข้าไปค้นหา ก็เป็นได้